ดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาลุยกับ คุณดูตัวจิ๋วต่อนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นจิ๋วนะครับผม3 ตันเองนะครับผม P ไม่ใช่ PC นะครับผม อันนี้เป็น KX91-3 Super Series X นะครับผมตัวนี้ครับผม นี่ครับ วันนี้เรามาถ่ายช่วงเย็นๆกับอากาศที่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ คนขับเหงื่อแตกเลยครับ นี่ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โห อันนี้เป็นการลอกหน้าดินนะครับผม เหลืออีกเที่ยวเนาะ10 เที่ยว10นี่ครับ ก็ เห็นไหมครับผมอันนั้นฝั่งนี้เป็นล้อตามนะครับฝั่งนู้นเป็นล้อนำนะครับล้อนำจะอยู่ทางด้าน ตัว ลีดเดอร์นะครับผมหรือใบเกรดดินนะครับผม ล้อนำจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมตัวที่เป็นเฟืองใหญ่ๆยักษ์นี้จะเป็น ล้อตามนะครับผม ส่วนล้อนำจะเป็น ฝั่งโน้นนะครับ โอเคครับผม ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม